เอาก็กล้วยไป
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านครับ ตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับผมนะครับจ๊ะเอ๋ CHANNEL เดินทางมาที่อุดรนะครับ มาเยี่ยมคุณแม่นะครับผมคุณแม่ไม่ค่อยสบายนะครับ ตอนนี้เริ่มอาการดีขึ้นแล้วนะครับ โดยที่มีพี่ชายคนกลางนั่งเฝ้าอยู่นะครับ ตอนนี้นะครับ แล้วก็พี่ๆหลายคนก็ มาให้กำลังใจนะครับ มารับชมให้กำลังใจจ๊ะเอ๋ด้วยนะครับ
มาเด้อครับเด้อ
มาเด้อพี่น้อง มาเด้อพี่น้องครับนี่พี่น้องจ๊ะเอ๋อุดรนะครับของคุณแม่กินข้าวเที่ยงกันเด้อครับผม มื้อนี้นะครับ แม่อยากกินปลาเผานะครับ ปลาเผาปลาเผาตำบักหุ่ง
นัว
ครับ
รับรองความนัว
ครับ
อายยังเข้าไปอาย
อันนี้ไว้ตำมือเนาะอีแม่เนาะ
อายยังเข้าไปอาย
ใครสิเอาไม่ใส่เอาวะแม่
เรียบบ่
บอกพอจะกินทุก
ตำครับ
นี่ยังมาบ่ครบนะครับผม
อันนี้เกิดน้ำงา งายังไงไม่ใหญ่
พอดี บ้านพี่ชายใหญ่ติด
งาดิ งา
วิบวับวิบวับก็เลยมาบ่ครบครับ
เก่าไปแล้ว
แล้วก็พี่สาวใหญ่ก็อยู่อุดร มาเบิ่งพี่สาวใหญ่จ๊ะเอ๋เด้อนี่อยู่อุดรตอนนี้บ่แม่นเพิ่นอยู่
เยอรมัน
เยอรมัน
น้องเอลเขาเจ้าไหม
จะครับพี่ครับอันนี้พี่สาวนี่อยู่ขอนแก่นนะพี่จา นะครับ นี่พี่เป็ดนะครับ
พี่เป็ดอยู่บ้านนี้กับแม่
นี่พี่ชายกลางอยู่
โคราช
โคราชนะครับ
ตำบักหุ่งเด้อ
นี่หลานชาย หลานสาว
ตำทมินครับ หนุ่มอุดร
น้องว่าหอยน้องเพลง
ครับ มาเด้อมาเด้อมากินข้าวน้ำกันครับผม
หนุ่มผู้พันไอ้หนุ่มนี่ก่อนเออหนุ่มไอ้ผู้ไฟล่ม
อืม
ไอ้หนุ่มผู้ไฟล่มน้ำตกทันงามนะ
เอาน้ำซุปมันใส่ปะน้ำตำบักหุ่ง
อืม
แยกของวันเบาเนาะ
มันเปื่อยอยู่สดเลยกัดเลย
อยากกินไหม
ตำหน่อย
ก็ดีแต่ก็ดี
เสียงเขาความมา มาทาน
ไม่รู้อะไรดิ
มึงยำเลยอันมึงเงินยังหรอ
โอ้ยบ่เป็นตาคือดอกบ่ได้ดอก
เป็นยำของแข็งนี่ไหม
ไม่ได้ไม่ได้
นี่ยัง
ถ้าแต่ว่าวยังบ่ได้ดอก
ยำของแข็งนี่ไหมรถไหลนี่ไหมของกี้ไหมครับ โอ้โห
ยิ้มเสียงไหนก็
จับอีกจริงโยนไปไกลๆเลยมันเผ็ด
เผ็ด
สดสดอันสดตัวบ่เผ็ดสดตัวมันจืด
คุณแม่เผ็ด
เสียใจน้ำซุปครับ
สดตัวมันจืด สดซุปมันจืด
ยัดยังเดียวครับ อย่าบอกไร
เก่ง
มันเปื่อยเปื่อยได้มันฝรั่งกับ้เปื่อยเปื่อยเบิดอะแค่ร้อยคนเปื่อย
เก่งแล้วเก่งเยอะโอ ย
แค่น้ำก็ดีใจแล้ว
ยกโปนะย่ายกโปยกโปเสียบ้านอ่ะ ฮะ
ยกโปได้ยกโปเนี่ย ไทยอย่าของเลย
ครับ
มาเดินกินข้าว ทางคุณ
ตั้งแค่ตัวกันเลี้ยวบางเหรียญหน่อยเหรียญหน่อยข้างเลยเลยเลย
หาเงินฝาก
มาเด้อพี่น้อง มาเด้อพี่น้องครับนี่พี่น้องจ๊ะเอ๋อุดรนะครับผมคุณแม่กินข้าวเที่ยงกันเด้อครับผม มื้อนี้นะครับ แม่อยากกินปลาเผานะครับ ปลาเผาปลาเผาตำบักหุ่ง
นัว
ครับ
รับรองความ
ครับ
อายยักษ์ก็ไปอาย
อันนี้ไว้ตำมือเนาะอีแม่เนาะ
อายยักษ์ก็ไปอาย
เอา
เรียบบ่
พอ
ตำให้
นี่ยังมาบ่ครบเลยครับผม
อันนี้เกิดน้ำงา
พอดีบ้านพี่ชายใหญ่ติด วิบวับวิบวับก็เลยมาบ่ครบครับ แล้วก็พี่สาวใหญ่ก็อยู่อุดร มาเบิ่งพี่สาวใหญ่จ๊ะเอ๋เด้อนี่อยู่อุดรตอนนี้บ่แม่นเพิ่นอยู่
เยอรมัน
เยอรมัน
น้องเอล
จะครับพี่ครับอันนี้พี่สาวนี่อยู่ขอนแก่นครับพี่จา นะครับนี่พี่เปรมนะครับ
อยู่บ้านติดกับแม่
นี่พี่ชายกลางอยู่
โคราช
โคราชนะครับ นี่หลานชาย หลานสาว
ทำเหมือนนี้เนาะ
หนุ่มอุดร
เอาว่าหอยน้องเอ
ครับ มาเด้อมาเด้อมากินข้าวนำกันครับผม
หนุ่มผู้พันนี่นุ่มยังก่อน
<laughs>
หนุ่มเหมือนผู้ไฟลง ผู้ไฟลงน้ำตกคันงาม
ถามข้าวเลยมงคลอยู่ โทรมาใหม่รอบสองแล้วน่ะ